จ้ะสวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้เจ้าของเขามารับลูกสาวเขากลับบ้านแล้วนะ ต้นเนี้ยได้มาในน้ำไอ้ด่างเกยชัยนะเนี่ย ได้มาจากตลาดสิงห์บุรีไอ้ด่างเกยชัยที่แท้โดนหลอกมา ถึงบอกซื้อต้นไม้อะบางทีอย่าไปโทษคนขายเขาขายผิดเลย คนที่เขารับมาต่ออีกทีนึงเขาก็ไม่รู้ว่าอะไร ในยายพินได้มา10 ต้นแล้วแบ่งขายให้พี่สาวไปต้นหนึ่งนี่มัน อย่างที่ยายพินบอกก็แหละ บอนน่ะ ถ้ามีดอกเอามากวากผสมได้จ้ะ แล้วก็ พอผสมแล้วเจ้าของ3 วันไปแล้วเจ้าของก็มารับกลับได้แล้วอันนี้เจ้าของมารับกลับนั่งรอจุ๊บปุ๊กอยู่นะ <laughs> ดอกที่3แล้วเนาะ
ที่สามนะ
ดอกแรกติดเป็นพันเม็ดเลยดอกที่2ทำหักไว้ก่อนไม่ทันได้เม็ด แต่ไม่ได้เหลือสักต้นหนึ่งเลย ตอนผสมก็กุ้มใจปวดตอนยังไม่มีดอกก็ปวดหัวเมื่อไหร่จะมีดอกพอมีดอกแล้วก็ปวดหัวจะผสมติดไหม พอผสมติดแล้วก็ปวดหัวอีกนอนดูทุกวันเมื่อไหร่จะแตก พอแตกแล้วแทนที่จะหายปวดหัวปวดหัวหนักขึ้นอีกต้องมาเพาะจะเพาะยังไงให้ขึ้น พอขึ้นแล้วกุ้มใจอีกแล้วจะเลี้ยงยังไงให้โต <laughs> จะตายก่อนไหม พอโตมา2 ใบ3 ใบ4 ใบปวดหัวหนักกว่าเก่าอีกแล้วมันจะสวยไหมนี่ การเลี้ยงลูกไม้มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะจ๊ะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าถ้าโตขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วมันก็สวยความสวยมันแตกต่างไป นี่ก่อนเมื่อกี้จะให้ดูต้นอะไร นี่สัจธรรมนะพาไปดูลูกสัจธรรมแล้วถ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพาไป อ่ะเจ้าของยกไปได้ละเสร็จละถ่ายคลิปละ เนี่ยบ้านที่ยายพินไปเมื่อวานเนี่ยที่เขาให้ต้นไม้ยายพินมา2 ต้นนะเขาก็เอามาฝากยายพินผสมนะนี่ไง ตะวัดให้มาเมื่อวานเนี่ยที่เขาเอามาเอาสัตว์ไอ้นั่นอะ พญาขอมมาให้ผสมอะไหนแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ปวดยายแตงก่อน เอาไปวางไว้ตรงไหน เมื่อวานไปมา
เห็นแล้ว
พญาขอมต้นเมื่อวานเนี้ย อันเนี้ยเอาพญาขอมผสมอะออกมาอย่างสวยเลย ยายพิน
แล้วนี่พยาของผสมด้วยป่ะเนี่ย
อีเนี้ย
เออ
อีนี้มีเกสรชายชนด้วย สารพัดเกสร
ผสมชายชนกะจะกลายเป็นยักษ์ชลาแล้ว
<laughs> ยายพินว่ายายแตงว่ายายพินน่ะเสียหายเลย
ดูจะเป็นชายชลาดิ
<laughs> เอาชายชนผสมจะกลายเป็นหญิงชราหรือชายชราดิ เอาคนแก่ผสมยายแตงว่ายายพินเอาชายชนผสมจะกลายเป็นชายชรานี่ไงสัจธรรม ต้นเมื่อกี้พญาขอมไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวยายพินให้ดู พญาขอมเขาเอามาให้ยายพินผสมไง แล้วออกมาเป็นต้นนี้ และอีนี้สัจธรรมผสมจ้ะเนี่ย ลูกสัจธรรมพ่อจ๋าแม่จ๋าการผสมลูกไม้นะมันเป็นสวยนะยายพินยังหลงเสน่ห์เขาเลยจ้ะ ไหนล่ะ เอเอาไปไว้ไหนล่ะ ผสมชายชนจะกลายเป็นชายหญิงชราชายชราซะแล้วอ้าวสัจธรรม จะอวดพ่อจ๋าแม่จ๋าซะหน่อยอย่างสวยเลย นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า สัจธรรมผสมลูกไม้น่ะแต่ว่า ขึ้นมาเป็น ร้อยๆเป็นพันๆต้นเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันเหมือนกันทุกต้นนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า บางต้นมันก็สวยบางต้นมันก็ขี้เหร่ แต่นี้ของ ไอ้นี่ของน้องไอ้นี่ อะไรนะนึกชื่อมาแดนชัยจ้ะ ของน้องแดนชัยการ เลี้ยงลูกไม้อ่ะมัน ถ้าเป็นลูกไม้ใบไทยใบใหญ่อะไรเนี่ยเขาจะกัดสีง่ายนะแต่ถ้าเป็นไอเนี่ยใบไผ่น่ะใบไผ่ใบหอกน่ะยายพินขอบอกเลยว่าโอ้โหกัดสียากมาก โคตรยาก ที่ใบไผ่จะกัดสีขึ้นมาให้สวยอะแต่พอกัดสีมาแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะ เดี๋ยวยายพินพาไปดูอีก วันยายพินมีเยอะข้างในตรงไหนอะ พาไปดูพาไปดู ยายพินก็เดินไปเดี๋ยวภาพไหวอีก เนี่ย ยายพินถึงบอกว่าการเลี้ยงลูกไม้ใบไผ่ใบกาบอะ เพื่อเขาจะกัดสีมันช้านะแต่พอกัดสีมาแล้วนะ เนี่ยนะ อวดที่หน่อยอวดที่หน่อยแล้วมีนี่อีกต้นหนึ่ง ยายพินผ่าหัวไปละไอ้นี่ไม่ละแทงหัวไปละ น่าจะได้หน่ออยู่ พาเข้าไปดู หูช้าง เช้าขึ้นมาก็นี่แหละหากินแบบนี้แหละ ไหนล่ะเมื่อเช้าเดินมาสำรวจแล้วแถวเนี้ย เน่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 เห็นไหม อันนี้ก็โหเพื่อจะได้สีนะเพราะจ๋าแม่จ๋ายายพินรอมานานที่มันล้มเพราะยายพินแทงหัวไว้ เพราะว่าจะผ่าก็กลัวน้องตายไง ก็เลยเอาไว้อย่างนี้แหละ รอน้องแทงหน่อขึ้นมาแล้วค่อยแยก พาไปดูอีก เห็นดำๆอย่างนี้เดี๋ยวจะพอกัดสีนะพ่อจ๋าแม่จ๋าสวยจริงสวยจริงเจ็บปวดเจ็บมาเดินมาถึงแล้ว เห็นไหม เห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะทีแรกอะยุงแกอย่ามากัดฉันบ่อยนักฉันยิ่งเดี๋ยวไม่สบายอีก เนี่ยเห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เริ่มมาแล้วนะสีเห็นไหม เริ่มสวยแล้ว อย่างที่ยายพินบอกเนี่ยบอนสีอะ ถ้ากัดสีช้าก็จริงนะแต่ว่าเขาจะสวยยิ่งช้ายิ่งกัดสีช้ายิ่งสวยจ้ะยายพินว่านะสีมันเข้มขลังอลังการจ้ะ ถ้าขึ้นมาแล้วมีสีเลยอะบางที มันก็สวยอยู่นะแต่เด็กอีนี้ไอ้นี้ไอ้นี่ ขงเบ้ง จะพามาดูขงเบ้ง ไม่ค่อยโชว์ตัวหรอก เพราะว่ายังไม่สวย เดี๋ยวรอสวยก่อนค่อยโชว์ตัว นี่จากขงเบ้ง มีอยู่ต้นหนึ่ง ความสวยความสวย อีนี้เป็นไม้แลนะจ๊ะมีกันทุกบ้านจ้ะ ต้นนี้ส่วนใหญ่จะมีกันทุกบ้านสำหรับคนเลี้ยงบอนนะ นกกระทาจ้ะ นกกระทากับอีเหนาเนี่ยยายพินว่าจะมีเยอะมีเยอะกับอะไรทั้งหมดน่าจะเป็นไม้แลไม้ไอ้นี่ดีกว่า ไม้ที่ว่ามีเยอะเยอะที่สุดอะ ไปเข้าบ้านดีกว่าทำงานต่อ อวดแค่นี้แหละโอ้โห อันนี้อะไรกันล่ะนี่ ดูต้นนี้เนี่ย นี่ก็ลูกไม้นะทีนี้ลูกจอมทัพ นี่พ่อเป็นจอมทัพเพราะแม่เป็นจอมทัพ อ้าว เฮ้ย แล้วอีนั้นอะไรอีกล่ะนะจะเข้าบ้านแล้วแก มายังไงกันล่ะนะเป็นลูกเป็นเต้าใครล่ะเนี่ยเหรอ มีใครเป็นพ่อเป็นแม่ล่ะเนี่ยเหรอ ลูกใครล่ะเนี่ยเหรอ มาได้ไงเนี่ย โอ้อะไรเป็นพ่อเป็นแม่ไม่รู้เรารู้แต่ว่ายายพินเป็นเจ้าของดำปื้อเลย อะไรเว้ย เอ้าบอนออกดอกอีกแล้วเดี๋ยวไปเก็บบอนออกดอกไปผสมก่อน เมื่อคืนเดินดูไม่ทั่ว มันก่อนลายแดงมาลงป่านี้ซะยังไม่ได้นั่นเลย ยังมาฉีดยาไม่ถึง ไปเดี๋ยวก่อน มีชื่ออะไรกันมั่งไม่รู้เราเนี่ย อ่ะ นี่ก็ดอกบานเลยไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเก็บก่อน เนี่ยต้นนี้เห็นเพื่อนๆเห็นใบขาวๆอย่างเงี้ยเขามีชื่อนะเนี่ยไม่ใช่ลูกไม้นะเนี่ย ต้นนี้ชื่อดีจ้ะทรัพย์มั่นคงจ้ะ ล้อหน่อล้อดอกอีนี้พี่สมจิตกังหวดให้มาจากจังหวัด ไอ้นี่ระยอง แฟนคลับจากระยอง สมจิตกังหวดให้ยายพินมาพร้อมกับลำไย โอ้ยลำไยเข่งใหญ่ ไปต้นนี้ออกดอกละ เนี่ยบอนกาบเนี่ยบางทีเขาก็ ถ้าเกิดแล้วอยู่ข้างนอกตู้มันจะไม่มีกาบนะออกดอกแล้วไป ขอรับธงชาติกันก่อนนะจ๊ะ อ้าวจบ สวัสดีจ้ะ